ค่ะวันนี้นะคะพบกับเราสองคนนะคะอิงค่ะแล้วก็จ๋านะคะอยู่ในช่อง EJ นะคะก็ปักหลักกันอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานค่ะวันนี้อิงเขาบอกว่ามีพิเศษหนึ่งรุ่นก็คือว่าจะเป็นตัว Mu-X เริ่มต้นใช่ไหมคะอิง
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็พามาให้ดูนะคะ รุ่นยอดนิยมเนาะก็คือจะเป็น Mu-x 1.9 Active สีขาวมุกนะคะ คันนี้นะคะก็ไม่ได้แต่งอะไรมากเนาะแต่ว่าจะมีติดเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้านะ กับเซ็นเซอร์ด้านหลัง เพราะว่าปกติเดิมๆของรถอ่ะคือถ้าเป็นตัว Active อ่ะเราจะไม่มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ คันนี้ก็ติดเซ็นเซอร์เพิ่มมานะคะ หน้า 2 จุดแล้วก็หลัง 4 จุดนะคะ
แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกเพิ่มเติมใช่ไหม
เป็นออปชั่น เป็นออปชั่นความปลอดภัย
เราให้ดูด้านข้างก่อนว่า ดูแล้วว่าแม็กเหมือนแม็กลายไหน
อ่ะใช่ คันนี้นะคะ จากแม็กเดิมเนาะเราก็ไปเปลี่ยนเป็นใส่แม็กของ X Series นะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะอ่ะแล้วก็จะมีคิ้วล้อนะคะ สีดำเงาด้วย คิ้วล้ออันนี้ก็คือ เป็นคิ้วล้อใช่ก็คือใส่มาเต็มซุ้มตรงนี้เลยเห็นไหม
เต็มซุ้มเลยนะ
แต่บางค่ายมันจะไม่เต็มมันจะครึ่งหนึ่งแต่อันเนี้ยมันจะเต็ม
ก็เป็นเหมือนว่าคีล้อแบบดำเงาเนาะ
แล้วก็เปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟ LED เป็นไฟเลี้ยวมาให้
คันนี้เหมือนจะแต่งไม่ค่อยเยอะแต่ว่าดูแล้วมันก็แบบเหมือนมีอะไรขึ้นมา
คือแต่งไม่เยอะแต่ก็ดูแบบดูดีเนาะดูไม่เหมือนตัวเริ่มต้น
ใช่
ใส่ที่ครอบ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีดำ
สีดำเงาค่ะ แล้วเถิบไม่ได้เถิบมาอีกเลยก็
ด้านบน
ด้านบนนะคะ
เพิ่มเติมมานะคะ
จะอยู่
ก็จะเป็นราวหลังคานะคะ ที่ติดเพิ่มราวหลังคาจริง ๆนะคะ ลูกค้าก็จะถามกันมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าบางคนอยากติดเพิ่มให้มันดูเหมือนElegant หรือ Ultimate นะคะ มันก็จะมี2แบบก็คือทั้งแบบเจาะตัวรถแล้วก็ติดกาว แต่เราไม่ค่อยแนะนำแบบเจาะนะ เพราะว่ามันมีผลกับการรับประกันตัวรถนะคะ
อันนี้คือเน้นความสวยงามจริงๆ
ใช่ อันนี้ติดเพื่อความสวยงามก็คือติดแบบกาวนะคะ แล้วก็
ก็ เหมือนที่อิงบอกก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะคะเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ คันนี้เราไปเปลี่ยนล้อที่ร้านน้า ก็เลยมีสติกเกอร์ร้านน้าติดมาให้ด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราให้ดูภายในค่ะเชิญค่ะ
ไป
ค่ะ
ภายในเราก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังของเรานะ เป็นเกรดพรีเมียมมากก็คือเป็น เบาะหนังนะคะ นี่เลย
สวยนะ
ใช่
บอกเลยว่ามันนุ่มมากนะ
เป็นเบาะหนัง
แล้วก็
Nappa หนังอย่างดี
เดิน เดินได้ขาวนะเนี่ย
นุ่มมาก
ได้ขาวหรือได้อะไรนะได้ครีมป่ะเออ
ได้สีเงิน หนังดำได้เงินแล้วก็
สวยนะ อ๋อนุ่มนุ่มนุ่มค่ะ
จะเหมือนตัวท็อปก็คือตรงนี้จะมีแบบโลโก้ว่า Coolmax แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เป็น Coolmax ขนาดนั้น แต่มันเป็นหนังเกรดแบบเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นเบาะหนัง Nappa ไม่ใช่หนัง
อืม
PVC แบบเมื่อก่อนนะคะ
อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมคันนี้ก็เพิ่มเติมใช่ไหมคะ ก็จะ มีกุญแจรีโมท
พรม
พร้อมปุ่ม push start
เดี๋ยว ไปดูก่อน push start push start อันนี้ก็เปลี่ยนนะคะ
นะคะ
เพราะจริงๆตัว Active จะเป็นกุญแจเสียบสตาร์ท อันนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น
ใช่
push start พร้อมกุญแจรีโมทนะคะ สามารถสตาร์ทนอกรถได้เลย
ซึ่ง ใช้งานได้จริงนะคะ แบบนี้เลย
แล้วก็ลูกค้าเลือกพรมปูพื้นนะคะ ที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นสีดำได้สีครีมนะคะ คันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก แล้วก็ติด scuff plate เพิ่มนะคะ กันรอย ส่วนฟิล์มเซรามิกกับกันสาดอันนี้ของเราแถมให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าออกรถกับ อีซูซุเมโทรของเราเนาะ
ใช่
แล้วก็มีประกันภัยมีของแถมหลักๆให้อยู่แล้ว ก็คันนี้ก็ให้ดูแนวทางการแต่งนะคะ
ใช่
ดูเหมือน elegant เนาะ
เหมือนใช่ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่า ตัวเริ่มต้นก็แต่งให้เป็นตัวรองท็อปได้
ใช่ ดูเหมือน elegant ก็เพราะว่าราวหลังคานี่แหละ
<laughs>
ดูดีมากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนของงานมอเตอร์โชว์นะคะ
ค่ะ
มีโปรดีๆ และแคมเปญดีๆ ให้เพื่อนๆด้วยนะ เราไป
ถ้า MU-X ดอกเบี้ยย้ำเรื่องดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง
ดอกเบี้ย ถ้าดาว 25 ผ่อน 4 ปีนะคะ ดอกเบี้ย 1.49 ถ้าดาว 30 ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ย 0.99 พนักงานบริษัทมีรายได้ประจำนะคะ ลดอีก 10 สตางค์เหลือ 0.89 ครอบครัวอีซูซุนะคะกระบะ
ว้า ว สุด เป็น MU-X ก่อนMU-X นี้
สุขยกตระกูล
ได้เท่าไหร่ได้สองได้เพิ่มมาอีก10,000 บาทรวมเป็น20,000นะคะ ยกตระกูลจริง
ส่วนกระบะก็จะ 10,000 บาทนะคะ โอนสิทธิ์ได้หมดนะคะ ทั้งตระกูลพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนโหลน
ใช่
ขอให้มีเอกสารเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็เราสองคนไปงานกันวันที่ 28 มีนานี้นะคะ
ค่ะถ้าเกิดว่า
ถ้าอยากไปเจอ
อยากไปเจอก็ ทักแชทหรือว่าโทรมาหาพวกเราสองคนได้นะ เดี๋ยวเราไปรับหน้างานเลย
ได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย